สวัสดีครับ บลูบอลเด็ดมาแล้วนะครับ 2 ตุลาคม 2568 วิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกรอบลีกเฟส FC ปอร์โต้ครับ เจ้าบ้านเปิดสนามเอสตาดิโอโดดาเการรับการมาเยือนเซอร์เวนาสเวดาจากเซอร์เบียครับ เวลาทำการแข่งขันของคู่นี้ตี 2นะครับ ราคาบอลปอร์โต้ต่อ 1.25 ทัศนะก่อนเกม by โจ๊กเกอร์นัทบอลคู่นี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกเลยทีเดียวครับ เนื่องจากผลงานก่อนพบกันถือว่าสวยหรูทั้งคู่โดยเฉพาะทางด้านปอร์โต้ที่ซีซั่นนี้เปิดลีกมาทั้งหมด 8 นัดปรากฏว่ารักษาสถิติคว้าชัยได้ทุกนัดเลยครับ แถมวันนี้ยังได้เปรียบอีกจากการลงเล่นในบ้านอีกด้วย ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าแมตช์นี้พร้อมเดินหน้าไล่ถลุงคู่แข่งเช่นเคยครับ ขณะที่เซอร์เวนาสเวดาสถานการณ์คล้ายคลึงกับคู่แข่งเลยครับ เพราะฟอร์มดีด้วยการไม่แพ้ใครมา 6 เกมซ้อน แต่อย่างว่านะครับ วันนี้ต้องออกไปเยือนทีมที่เหนือกว่าแถมอยู่ในโหมดร่างทองอีกซะด้วย มองดูแล้วแมตช์นี้มีแววแพ้กลับออกมาสูงเลยทีเดียวครับ ดังนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้ปอร์โต้ต่อ 1.25 ถือว่าน่าถือหางบอลต่อเสียจริงๆ ถ้าดูจากผลงานและข้อได้เปรียบในเกมวันนี้ ผลสกอร์ที่คาดเกมคู่นี้ครับ FC ปอร์โต้เปิดบ้านตบเซอร์เวนาสเวดาไป 2 ประตูต่อ 0 เบาๆนะครับ อัตราความมั่นใจ 7 เต็ม 10 กำแพงอยู่ที่ 3 ลูก วางสกอร์ต่ำนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราคนละ1ไลค์และฝากกดติดตามบลูบอลเด็ด Channel ทางช่องทาง YouTube และ TikTok บลูบอลเด็ดด้วยครับ โชคดีและกัน